วงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะฮะเมื่อดาวพุธดาวแห่งปัญญาการสื่อสารและการเจรจาโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนอยู่ในช่วงนี้ไปจนถึงสามสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีธนูมันไม่ได้เปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนแค่คำพูดแต่มันเปลี่ยนทุกความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณอยู่ฉะนั้นนะครับดาวพุธเป็นดาวแห่งความคิดการวิเคราะห์การพูดและการทำสัญญาเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ดาวพุธในราศีเมถุนเนี่ยพลังแรงเต็มพิกัดเพราะเป็นเกษตราธิบดีดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตรพุธหยุดเร่เมถุนกันช่างจำนันแจ่มแจ้งทัดแองไขโค้งตามฉันนั้นเล่าก็เข้าใจฉะนั้นนะครับดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในเรือนที่เจ็ดเป็นภพแห่งคู่ครองหุ้นส่วนและศัตรูที่เปิดเผยฉะนั้นคำทำนายในเชิงบวกๆเป็นดังต่อไปนี้พิมพ์คำมงคลบวกๆว่าพร้อมรับพลังบวกใต้วิดีโอนี้แล้วขอให้ท่านเกิดสิ่งที่ดีเนื่องเรื่องคู่ความสัมพันธ์หรือการเจรจาสำคัญจะเด่นชัด คนโสดมีโอกาสเจอคนคุยที่ฉลาดน่าสนใจและมีแววพัฒนาเป็นคู่ชีวิตคนมีคู่จะมีบทสนทนาสำคัญที่เปลี่ยนโครงสร้างของความสัมพันธ์ สอง การเจรจาธุรกิจหุ้นส่วนการลงนามสัญญาจะเดินหน้าหากคุณเป็นฟรีแลนซ์เจ้าของกิจการและหรือผู้บริหารช่วงนี้เหมาะมากกับการพูดคุยตกลงดีลใครที่มีโปรเจกต์ที่ต้องร่วมมือกับคนอื่นโอกาสสำเร็จสูงมาก สาม ดึงดูดคู่ชีวิตคู่ค้าหรือพันธกิจหรือพันธมิตรที่คิดเป็นพูดได้คุยรู้เรื่อง จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณที่ช่วยเติมเต็มจุดอ่อนด้านการวางแผนเขาอาจเป็นที่ปรึกษาคู่สัญญาหรือคนที่เข้ามาทำให้ความคิดคุณเฉียบขึ้น สี่ คนที่เคยห่างหายจะกลับมาเจรจาใหม่พลังของพุธเปิดช่องทางสื่อสารกับคนที่เคยปิดตายการเคลียร์ใจจะเกิดขึ้นแบบมีสติและสร้างสรรค์สิ่งที่ควรทำหนึ่ง ขัดแย้งด้วยคำพูดคือเอาง่ายคือว่าสิ่งที่ควรทำช่วงนี้ ใช้ดาวพุธให้เป็นประโยชน์นะครับไปสร้างงานไปสร้างความสัมพันธ์ดีๆนะฮะแต่เราระวังหนึ่ง นะฮะการขัดแย้งกับคำพูดกับคนใกล้ชิดนะพุธในเรือนที่เจ็ดแม้ดีแต่ก็ทำให้คำพูดมีพลังรุนแรง ถ้าพูดโดยไม่กรองนะครับอาจกลายเป็นการทำร้ายคนสำคัญของคุณสองถูกคนฉลาดล่อซื้อล่อคำ คู่ค้าคู่เจรจาบางคนอาจใช้คำพูดบิดเบือน ต้องอ่านเอกสารตรวจสัญญาให้ดีสาม ความคิดไม่ลงรอยถกกันเกินพอดี ชาวธนูเป็นธาตุไฟนะฮะพุธในราศีเมถุนนั่นคืออากาศนะฮะถ้าไม่ควบคุมอาจเกิดลมพายุในความสัมพันธ์ได้ง่ายฉะนั้นนะเคล็ดลับในการใช้พลังแบบลับๆพูดในสิ่งที่คุณอยากเห็นเป็นจริงเพราะคำพูดของคุณสะกดจักรวาลอยู่นะทำบันทึกเจรจาเขียนสัญญาให้ชัดเจนทุกครั้งที่เกี่ยวข้องกับงานหรือความสัมพันธ์ ถ้าอยากพัฒนาความรักลองเปลี่ยนวิธีคุยให้มีศิลปะมากขึ้นเช่นใช้คำเปิดนะใช้คำถามเปิดๆนะครับนะฟังให้มากกว่าพูดนะครับตัวอย่างคนที่ใช้พลังของพุธเนี่ยนะครับ มีชายคนหนึ่งเคยทะเลาะกับภรรยาอย่างหนักและเกือบหย่าร้าง เขาเรียนรู้ศาสตร์การสื่อสารใหม่จนสามารถเปลี่ยนคำพูดที่เคยทำร้ายให้กลายเป็นคำพูดที่เยียวยา ไม่เพียงเขารักษาครอบครัวไม่ได้ แต่ยังกลายเป็นโค้ชความสัมพันธ์ระดับโลกในวันนี้ฉะนั้นนะครับเราราศีธนูวิธีการเชื่อมพลังของดาวพุธในช่วงนี้ให้คุณ บอกตัวเองแบบนี้ว่าฉันใช้คำพูดสร้างสะพานไม่ใช่กำแพง ฉันเปิดใจรับการร่วมมือที่ยิ่งใหญ่ คู่ของฉันคือกระจกเงาที่ขัดเกลาพลังแห่งฉันฉะนั้นนะฮะความสำเร็จในช่วงนี้จะไม่ได้มาจากการลุยเดี่ยว แต่มันจะมาจากการจับมือที่ถูกคน และการพูดในเวลาที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นความรักหุ้นส่วนหรือศัตรูทุกความสัมพันธ์คือบทเรียนและโอกาสฉะนั้นนะครับในโลกที่เชื่อมโยงกันด้วยคำพูด ผู้ที่สื่อสารด้วยเจตนาดีและปัญญา จะสร้างอนาคตที่มั่นคงยิ่งกว่าทองคำนะฮะและชาวราศีธนูนะครับกำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นนั้น บางคนเกิดงานร่วมกับคู่ บางท่านได้หุ้นส่วน บางท่านเกิดโปรเจกต์ใหม่ได้ทำงานเป็นทีมมีความสำเร็จ ได้โชคจากต่างเพศคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม คนที่ประสบความสำเร็จระดับระดับโลกเนี่ยนะฮะเขาใช้พลังราศีเกิดอย่างลึกซึ้งนะครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัว บางคนเป็นนักธุรกิจระดับโลกที่สร้างบริษัทจากศูนย์จนกลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก เพราะเขาใช้พลังคิดนอกกรอบกล้าทดลองแม้ไม่มีใครเข้าใจ บางคนเนี่ยนะเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ใช้พลังแห่งความเชื่อความเห็นอกเห็นใจจินตนาการเปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้าน บางคนนะฮะเป็นนักลงทุนที่เฉียบคมใช้พลังการวิเคราะห์ลึกจัดระบบเป๊ะทุกรายละเอียด และกลายเป็นเศรษฐีพันล้านในวัยหนุ่ม หรืออีกคนที่ใช้พลังงานความกล้าขับเคลื่อนแรงบันดาลใจไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จจนกลายเป็นผู้นำระดับประเทศฉะนั้นพวกเขาใช้พลังเหล่านี้นะครับเพราะนั่นคือราศีของพวกเขาแม้จะไม่รู้ตัวแต่พลังมันทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นนะครับในช่วงที่คุณเกิดนะฮะคุณได้รับมอบพลังงานจากจักรวาลนะฮะพลังงานราศีช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรผ่านกลุ่มดาวต่างๆ พลังงานแต่ละคนก็จะแตกต่าง นะฉะนั้นถ้าคุณนะฮะยังไม่รู้จักใช้พลังราศีของตัวเองเนี่ย นะในคอร์สเนี้ยผมกำลังจะบอกคุณคอร์สนี้นะครับอยู่ระหว่างทำยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะตอนนี้ทำเสร็จไปแล้วสี่สิบกฎแรกนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฉะนั้นนะครับถ้าเสร็จเนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่ราคานี้นะฮะตอนนี้ยังให้ราคาโปรโมชั่นคอร์สนี้กันจากประสบการณ์ดูดวงกว่า ยี่สิบ ปี และได้ดูดวงเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านนะผมได้เห็นชัดเจนว่าคนมั่งคั่งใช้พลังราศีเกิดอย่างมีกลยุทธ์แต่คนธรรมดามักกลัวพลังของตัวเองนะถ้าคุณรู้สึกว่า ถึงเวลาของคุณแล้วให้คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เลือกราศีเกิดของคุณบอกแอดมินว่าพร้อมมั่งคั่งแล้วก็ตามด้วยราศีแล้วมาเริ่มฝึกพลังกันนะเหมือนมหาเศรษฐีและผู้นำระดับโลกเขาฝึกมาแล้วนะแม้พวกเขาไม่รู้ว่ามันคือพลังจักรวาลวันนี้คุณรู้และคุณพร้อมเริ่มนะครับแล้วฝึกพลังที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั่วโลกกับหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็นราศีที่คุณเกิดคือจริงๆเนี่ยในคอร์สเนี่ยเปิดมาพอสมควรแล้วแหละนะฮะ ก็มีท่านเรียนไปแล้วนะฮะสี่สิบกฎนะฮะบางคนเรียนไปแล้วเนี่ยเขาก็ไลน์มาบอก เนี่ย จะอ่านให้ดูนะ อาจารย์คะเนี่ย หนูไม่คิดเลยว่าการใช้ชีวิตแบบรวยขึ้นจะเกิดขึ้นจริงได้หลังจากเรียนไปแค่สิบกฎแรกหนูตัดสินใจเปลี่ยนแพ็กเกจสินค้าใหม่ใช้คำบางคำที่อาจารย์บอกในคลิปนะยอดพุ่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่หนูแทบไม่ได้โฆษณาเลยลูกค้าเริ่มพูดกับหนูว่าคุณดูมีพลังบางอย่างที่คนอื่นไม่มีและหนูก็รู้ว่านั่นแหละค่ะเป็นสนามพลังเฉพาะคนเกิดราศีของหนูตามที่อาจารย์สอนหนูขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้หนูมีรายได้เพิ่มโดยที่ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่นเลยได้ค่าคอร์สคืนเลยค่ะนะครับคนนี้นะครับ เขาบอกครับอาจารย์ครับนะฮะผมมาแบบอยากรู้ว่ามัน work ไหมไม่ได้คาดหวังอะไรแต่หลังจากเรียนไป ถึงกฎที่ห้าไปแล้วปรับวิธีเสนอขายแค่เล็กน้อยผมปิดยอดได้ สี่แสน บาทภายในห้าวันจากลูกค้าที่เคยบอกผมว่าคิดก่อนนะทุกคำสอนมันเป็นปฏิบัติมากไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจแต่มันคือระบบความมั่งคั่งของคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักรบด้านการเงินอย่างผมนี่ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือ blueprint รวยเร็วสำหรับคนที่พร้อมลงมือจริง คนนี้บอกอาจารย์คะหนูลงหลายคอร์สมากค่ะนะฮะ แต่สุดท้ายก็วนกลับมาคิดมากไม่ลงมือกลัวล้มเหลวแต่พอเจอคอร์สร้อยกฎนะฮะของราศีหนูหนูเริ่มทำตามโดยไม่คิดมากเพราะคำอธิบายมันชัดและพลังของอาจารย์ก็มั่นมากผลลัพธ์คือหนูเปิดรับลูกค้าครั้งแรกในชีวิตได้เงินทันที เก้าพันเก้าร้อย บาทในสามวันทั้งที่เมื่อก่อนกลัวการตั้งราคาเป็นปีขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ไม่ได้แค่สอนวิธีหาเงินแต่อาจารย์ปลุกใจคนที่ไม่เชื่อตัวเองรวยได้อย่างหนูให้เริ่มต้นคนนี้บอกหนูเป็นแม่บ้านที่เก็บเงินไม่เคยพอเลยค่ะทั้งที่วางแผนเยอะมากคุมทุกบาท แต่เงินก็หายไปกับเรื่องไม่คิด ไม่คาดคิดตลอดแต่พอเรียนคอร์สนี้ได้สูตรเก็บเงินที่มันเข้ากับธรรมชาติของราศีหนูหนูปรับการเก็บเงินใหม่จากเดิมติดลบ สามพัน บาททุกเดือนเหลือเก็บเดือนละหมื่นภายในเดือนแรกหนูน้ำตาไหลเลยค่ะเพราะนี่คือครั้งแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูบริหารเงินได้เหมือนคนที่มีบุญไม่ใช่คนที่ต้องเอาตัวรอดอีกต่อไปขอบพระคุณอาจารย์ที่เข้าใจจิตของคนอย่างหนูและ สร้างกฎที่มั่นคงแบบนี้ไว้ให้คนนี้บอกนะฮะเมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบรอวาสนาคิดว่าถ้าบุญมาเมื่อไหร่คงจะรวยได้สักวันแต่ตอนนี้หนูเข้าใจว่าบุญที่ยังไม่ปลุกคือพลังที่ยังไม่ส่งออกไปแค่เรียนสิบกฎแรกหนูเปลี่ยนจากการนั่งภาวนามาเปิดรับงานแบบใหม่ได้เงินก้อนแรกนะฮะ สองหมื่นสองพัน บาทภายในห้าวันจากการแชร์เรื่องที่หนูถนัดในกลุ่มที่หนูเคยกลัวจะโดนด่าตอนนี้หนูเชื่อแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้ แค่สอนแต่เป็นผู้ปลุกพลังนะฮะให้ให้ลุกขึ้นใช้ประโยชน์จริงๆขอบคุณจากใจนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะนะครับคอร์สนี้เนี่ยจะได้ลงมือปฏิบัติผ่าน workbook เล่มนี้นะฮะเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนการลงมือปฏิบัติแต่ละคนจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับเรียนจากวิดีโอเรียนซ้ำได้ตลอดหาเวลาเรียนเองนะฉะนั้นแล้วห้ามพลาดเนี่ยเนี่ย workbook เล่มนี้เนี่ยเนี่ยก็จะมีคำอธิบายการใช้งาน workbook นะครับสมุดภารกิจหนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งทางการเงินนะฮะของราศีนะฮะ ถูกออกแบบขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อให้คุณลงมือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเงินความคิดและคลื่นพลังงานภายในนะฮะอย่างเป็นระบบโดยใช้โหราศาสตร์นะฮะพลังวิทยาศาสตร์พลังงานนะฮะจิตวิทยาความมั่งคั่งปรัชญาความมั่นคงนะระดับโลกจีนอินเดียยิวนะฮะมาผสมผสานเข้าด้วยกันนะครับนะก็จะบอกวิธีใช้อยู่ในนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่งคั่งนะครับก็ลองนะฮะก็ย่นระยะเวลาชีวิตตัวนี้
กฏว่าพอฟังไปแค่กฎข้อแรกอะค่ะ เออกลับมาตัดสินใจอะไรหลาย ๆ เรื่องที่จะทำอะได้เยอะมาก ๆ เลย แค่นี้มันก็ได้เป็น มูลค่ามากกว่าค่าคอร์สไปเยอะแล้วอะค่ะ แล้วก็มันจะมีอีกข้อนึงที่บอกว่าราศีเราอะมันจะเป็นเหมือนกับว่า เอ่อชอบสร้างสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนแล้วแบบชอบจ่ายตังอะไรบางอย่างเพื่อให้เราอะดูดี เออ แล้วก็ไม่กล้าขายของแพง มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็อาจารย์แนะนำว่าให้ลองแบบตอบช้าๆ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องทำให้ตัวเองดูดี เมื่อกี้ก็เลยลองปิดการขายทางออนไลน์ไปอะแบบไม่ยอมลดราคา คือลูกค้าก็ถามมาเนาะ แล้วเราลองแบบ ลองแบบพยายามตอบช้าๆว่าไม่ต้องกลัวเขาไม่ซื้อของเราอะก็ไม่ยอมลดราคาไปหนึ่งหมื่นปรากฏว่าลูกค้าซื้อก็ปิดการขายได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมารีวิวหน่อยแล้วแบบหมื่นนึงอะปกติต้องรีบลดเลยเพื่อให้เขาอะซื้อเราแต่ปรากฏเมื่อกี้ไม่ ไม่ไม่ยอมลดอะลองลองตอบช้าๆดูแล้วเออเราได้กำไรเพิ่มมาหมื่นนึงเออก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆที่เหมือนกับว่าอยากพัฒนาตัวเองโดยใช้เอ่อพื้นฐานทางโหราศาสตร์ที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ยค่ะ ไม่ต้องมีสถานที่ <laughs> ไม่ต้องเตรียมตัว ไม่ต้องออกไปข้างนอกยังไงเลย ก็คือแค่ตั้งใจฟังตอบคำถามตามกฎที่อาจารย์ว่าฟังไปเรื่อยๆ แล้วถ้ามันได้ร้อยกฎอะจะชีวิตมันแบบจะแบบพัฒนาพุ่งพรวดขนาดไหนอะก็เลยรู้สึกว่าต้องออกมาบอกว่า เออ เรียนกับอาจารย์เหอะร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งเนี่ยไม่เสียบาทแน่นอนค่ะ